Xiaomi ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ นะไม่ยอมแพ้
ถูกต้อง
Facebook ค่ะ เปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะของตนเองแล้วใช่ไหมเมื่อวันจันทร์เราเล่าว่า Facebook เขาเปิดตัวแว่นตาที่ติดกล้องด้วยใช่ไหมคะ Xiaomi ก็กำลังจะเปิดตัวแล้วค่ะ หลังจากที่ Facebook เปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะหรือ Smart Glass ที่ร่วมพัฒนากับแบรนด์แว่นตาระดับโลกอย่าง Ray-Ban เขาเรียกว่า Ray-Ban Stories เปิดตัวไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะล่าสุด Xiaomi บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนก็เปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะด้วยเช่นกันไหนหน้าตาเป็นไง
อืม แม่
แว่นตาของ Xiaomi มาพร้อมกล้องความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ซึ่งช่วยในการถ่ายภาพแสดงข้อความแจ้งเตือนแสดงแผนที่เพื่อช่วยในการนำทางและแปลภาษาที่ปรากฏตรงหน้าแบบเรียลไทม์ด้วยระบบอัลกอริทึมรวมถึงติดตั้งไมโครโฟนและลำโพงช่วยรองรับการรับสายโทรเข้าหรือโทรออกด้วยโอ้มีลำโพงด้วยนะ
อื้อฮือ
โอ้ Xiaomi นี่เขาล้ำกว่าไปนิดนึงนะมีรับสายได้ด้วยอะค่ะ แว่นตาของ Xiaomi มีจอด้วย
มีจอด้วยครับ มีจอด้วยเพราะว่า Ray-Ban
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้มีกล้องอย่างเดียว
Apple นี่มีแต่กล้องนะ บนกระจกมันแสดงผลไม่ได้ครับ Xiaomi แสดงผลได้ครับ
ค่ะแล้วก็น้ำหนักก็เบานะ51กรัมค่ะแต่ก็ถือว่าหนักกว่า
อา
Ray-Ban Story ของ Facebook อยู่เล็กน้อยเพราะว่าเขามีจอเข้าไปด้วยไงใช่ป่ะมีลำโพงด้วยก็เลยหนักกว่าRay-Ban
ใช่
Stories ของ Facebook นะคะแต่มีไฟแสดงสถานะ การใช้งานกล้องบนแว่นตาเหมือนกันคือเขาต้องมีไฟที่อยู่บนแว่นตาให้รู้ว่ากำลังถ่ายไงเพราะไม่งั้นถ้าไม่มีไฟปุ๊บเนี่ยไปแอบถ่าย คนไม่รู้อันนี้ก็ผิดกฎหมายเหมือนกันด้วยนะคะหน้าจอบนแว่นตาอัจฉริยะของ Xiaomi ใช้เทคโนโลยี Micro LED ให้ความสว่างมากกว่าและประหยัดพลังงานมากกว่าเทคโนโลยี OLED แบบเดิมซึ่งทาง Xiaomi กล่าวว่าเทคโนโลยี Micro LED มีโครงสร้างที่เอื้อต่อจอแสดงผลที่มีความกระทัดรัดได้ดีกว่า OLED หรือ OLED อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีการหักเหของแสงเหมือนกับกล้องจุลทรรศน์ด้วยนะคุณโน้ตทำให้ภาพที่ฉายบนจอแสดงผลไม่เป็นอันตรายต่อดวงตามนุษย์ค่ะ
โอ้โฮ
เป็นไงเป็นไง
ผมว่าตอนนี้ ทางเราเขาแข่งแว่นกันเนี่ยนะFacebook ออกมาเนี่ยสั่นสะเทือนแล้วเนี่ย Xiaomi ออกมาเนี่ยผมว่าสั่นสะเทือนมากกว่านะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าของ Ray-Ban Facebook เนี่ยคือถ่ายภาพได้การส่งมีหน่วยความจำจำกัดนะฮะได้ที่วันนั้นเราพูดกันถึง500รูปครับแล้วก็วิดีโอได้ประมาณสัก 7-8 นาทีมั้งประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีจอเรานึกถึงเรื่อง
ค่ะ
Dragon Ball นะฮะที่ Scouter ใช่ไหมฮะดูพลังงานของคู่ต่อสู้ได้ <laughs> มีตัวหนังสือวิ่งอันนี้เนี่ยอัจฉริยะอันนี้นี่ผมต้องบอกเลยนะว่าผมตื่นเต้นหนึ่งอย่างนะก็คือว่ามันไม่ต้องเชื่อมต่อจากสมาร์ทโฟนได้ด้วยคุณตะแล้วก็รับรองกันมาหลายอย่างครับ
อืม
แล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันมีจอภาพเนี่ยมันสามารถจะมีซับไตเติลคุณตะ แปลว่ายังไงฮะต่อ้ไปเราใส่แว่นนี้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับ
โอ ค่ะ
พูดมาเสร็จเนี่ย มีแปลข้างล่างให้เลยนะครับคือ <laughs> ต่อไปไม่ต้องเรียนแล้วนะภาษามาเสริม คือเข้าใจได้เลยนะฮะแล้วตอนนี้ราคานี่ยังไม่ออกนะแต่ว่าคาดว่าราคาอาจจะเท่าหรือต่ำกว่า Ray-Ban Facebook ฮะ ซึ่ง
อืม
อันนี้เนี่ย ดีกว่านะครับมีระบบ แสดงผลมีจอภาพนี่เห็นไหมเขามองลงไปนะฮะมันแปลภาพได้เลยเห็นไหม คือเราอ่านเมนูไม่ออกเนี่ยพอเรามองจึ๊บลงไปเนี่ยกดปุ่มถ่ายภาพก็ได้ซึ่ง เรื่องของที่มีแสงเวลาที่ถ่ายภาพหรือว่าเวลาอัดวิดีโออยู่เนี่ยมันเป็นกฎของการเกี่ยวกับ สิทธิส่วนบุคคลนะซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่า iPhone เราเนี่ยนะฮะในญี่ปุ่นเนี่ยเราจะไม่สามารถจะปิดเสียงกล้องได้นะฮะเมื่อเวลาเรากดถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีเสียง เหมือนชัตเตอร์เนี่ย
อืม
ไอ้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยปิดไม่ได้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการถ่ายรูปเนี่ยเสียงชัตเตอร์จะต้องดังนะครับเพื่อให้คนอื่นรู้ว่านี่กำลังถ่ายรูปอยู่ซึ่ง
อืม ค่ะ
ของเรานี่ปิดได้นะของเราเงียบๆได้นะ
อืม